สวัสดีครับมาพบกับช่องช่างยนต์สไตล์บ้านๆนะครับ ในคลิปนี้เฮาก็ มาเบิ่งกับ isuzu All New กันนะครับผม อันนี้เป็นปีสิบหกนะครับรถคันนี้ก็ใส่มาประมาณ จักปีอะแปดปีป่ะแปดปีนะครับ ก็แล่นไปประมาณแสนแสนกิโลนะครับเดี๋ยวเบิ่งกัน แล่นไปหลายปานใดนะครับอันนี้เฮาเดี๋ยวมามาดูแลในเรื่องระบบ ระบบเบรกกันนะครับผม การตรวจเช็คระบบเบรกเนี่ยก็ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผม เฮาอย่ามองข้ามในจุดนี้นะครับ ว่าว่ารถเฮาเบรกอยู่ยังอยู่อยู่นะครับ แล่นไปแสน แสนเอ็ดนะครับ รถ แปดปีแล่นไปแสนเอ็ดนะครับ การดูแลระบบเบรกเฮานี่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สำคัญนะครับ คันนี้เขาเจ้าก็ อ่ารถบ่ค่อยได้แล่นเนี่ยเบิ่งสภาพจาน เนี่ยยังบ่ทันนั่นเลยครับ ยังบ่ทัน <coughs> ขัดบ่ทันเบิดนะครับเพิ่นก่อนเพิ่นสิไปใส่นะรถจอดนะ รถจอดก่อนเพิ่นจะไปใส่เพิ่นก็เอามาให้ตรวจตรวจตรวจเช็คเบิ่งนะครับผม ก็คันนี้ก็ เช็คเบรกหน้าเบรกหลังนะครับ เบรกหน้าก็ เหลือหน่อยนะครับผมเบรกหน้าก็ต้องเปลี่ยนออก มาเบิ่งเบรกหลังกันนะครับ เบรกหลังก็ เบรกหลังกับประมาณนี้นะผม ก็ ถามว่าเหลือหลายบอนะครับก็ ใส่ไปกะประมาณเกือบครึ่ง นะครับเกือบครึ่ง ก็เหลืออยู่ประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์ คร่าวๆนะครับ เบรกหลังกับบ่ทันเปลี่ยนแล้วกันนะครับเบรกหลังบ่ทันเปลี่ยน เปลี่ยนเบรกหน้าก่อนนะครับ เบรกหลังนี่ก็ติดติดจาก จากศูนย์มานะครับบ่ทันเปลี่ยนเลยนะครับ เบิ่งจากจุดแต้มสีเนี่ยครับนี่เห็นปะ แต้มสีนะครับ จุดจากแต้มสีเขานะครับ เรียกว่าจากศูนย์นะครับจากศูนย์เลยนะครับรถป้ายแดงออกจากรถป้ายแดงเลยนะครับ เบรก ติดมาก็รถยังทันเปลี่ยนสักรอบนะครับผม เบรกหนาขึ้นกันนะผมมันเปลี่ยน ก็แล่นไปแสนแสนกิโลนะครับ ก็พูดถึงว่า หน้าแปดปีนี่ถามว่า แล่นหลายบอกก็ถือว่าไปแล่นหลายนะครับ รถแปดปี แล่นแล่นแสนโลเองนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะเป่าฝุ่น เป่าฝุ่นแล้วก็ เป่าฝุ่นแล้วก็ เดี๋ยวผมจะเบิ่ง ขอบจระบีด้านในเนี่ย เนี่ยมันจะมี มันจะมีร่องคือว่ามันจะมีจุดที่แบบว่าผ้าเบรกเนี่ยมัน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 ส้นกันอยู่นะครับ เอาผมก็จะแกะออกมานะครับเพื่อจะเป่าฝุ่นแล้วก็ประกอบใหม่นะครับ จะได้อ่าแต้มจระบีจุดที่ที่พวกกันก้ามเบรกเนี่ยมันติดกับ กับจานเผาเนี่ยนะกับเนี่ย กับอันเนี้ยเผาเนี่ย เดี๋ยวผมจะซี่ให้เบิ่งนะ ตอนลื้อเนี่ย ว่ามัน มันเป็นหยังต้อง มีการแต้มจระบีนะครับ ถ้าเกิดเวลาเวลาผ้าเบรกเนี่ย ผ้าเบรกมันห่างเนี่ย มันก็สิมีเสียงดังเวลาเขาเบรกแตะเบรกนะมันอีกแอ๊กอีกแอ๊กอีกแอ๊ก ถ้าเกิดจระบีตรงนั้นมันแห้งนะครับ มันก็จะเกิดเสียงขึ้นมาได้นะ เท่ากับ อ่าเบิ่งในจุดนี้เบิ่งในจุดนี้นำเพื่อสิให้การทำงานของเขาเนี่ย อ่าเฮ็ดเฮ็ดทำงานได้ดีที่สุดแล้วก็บ่มีเสียงนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะที่เฮาอ่า ใส่ใจกับมันเวลาเฮา เช็คเบรกแต่ละรอบเนาะ ถ้าเกิดเฮาบ่ไปท่ากับบ่เป็นหยังนะครับผู้ใดมักแบบว่าแค่เป่าฝุ่นก็ได้นะครับบ่ถึงต้องขนาดลื้อแล้วก็ไปแต้มจระบีไว้ขนาดนั้นก็ได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะจัดการ ลื้อออกนะครับลื้อออกแล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็จะได้ประกอบแต้มจระบีแล้วก็ประกอบใหม่นะครับ แกเบรกหน้ามากอะผ้าเบรกก็เจ้าก็ซื้อว่าใส่ พอดีนะครับพอดีเบิดเนี่ย อันนี้คือเบิดนะครับเบิดร่องเบิดหยังแล้วก็เหลือหน่อยๆนี่ก็อันนี้สมควรต้องเปลี่ยนออก เบรกหน้านี่ที่หนากว่าเบรกหลังแล้วนะครับ เบรกหลังก็ ที่ผม นั่นมันเนาะเบรกหน้าเปลี่ยน เปลี่ยนสองรอบเบรกหลังก็เปลี่ยนออกนะครับ เบรกหลังนี่กินค่อนข้างจะกินหน่อยนะครับเบรกหน้าจะกินหลายกว่านะครับเพราะว่าน้ำหนักตัวรถเนี่ยมันสิท้ายมาเวลาเขาเบรกเนี่ยน้ำหนักมันสิลงมาล้อหน้านะครับเวลาเขาเบรกเนี่ยมันจะลงมาล้อหน้านะครับ การผเบรกการเบรกรถของ บรรดารถนี่แหละนะครับน้ำหนักอะสิลงมาข้างหน้าสังเกตได้ว่าอ่าข้างหน้าที่เป็นเป็นดีดนะครับข้างหน้าที่เป็นจานดีดเบิดข้างหลังที่เป็นดัมเพื่อ เบรกประคองซอยกันนะครับผมเบรกประคองซอยล้อหน้านะครับเบรกหลังเบรกหลังก็จะเฮ็ดงานตอน อ่าจังได๋ล่ะรถมีน้ำหนักก็อาจสิดึงดึงซอยๆกันนะดึงซอยซอยล้อหน้านะแต่ว่าน้ำหนักทั้งหลายนี่ก็สิมาลงอยู่ล้อหน้าเบิดนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้ผ้าเบรกด้านหน้านี่เบิดเร็วกว่าทางหลังนะครับผม ส่วน ไอ้จานเนี่ยมันเป็นหยังก็ยังขึ้นสนิมอันนี้นะก็เจ้าไปล้างอัดฉีดมานะครับไปล้างอัดฉีดมาแล้วทีนี้เพิ่นก็ก็เจ้าก็เลยขับเข้ามา ให้ตรวจเช็คนะครับเพราะว่าเพิ่นจะเอา รถเนี่ย ไปใช้งานนะครับผม ส่วนจานจานนาเนี่ยผมก็สิบ่ได้เจียหรอกนะผมจะกระดาษทรายไล่ขัด ไล่ขัดสนิมออกแค่นั้นเองครับผม ไล่ขัดสนิมออก ก็คืออันเป็นใช้ได้เพราะว่า อ่ารถมันบ่ได้สั้นบ่ได้หยังแล้วก็ร่องก็บ่ได้เป็นจะเป็นเป็นร่องเป็นหยังลึกนะครับ อันนี้เฮาก็ บ่ต้องเกียร์นะครับ บ่ต้องปาดบ่ต้องปาดหน้าเพราะว่ามันแค่สนิมเฉยๆนะครับแค่สนิมอย่างเดียวบ่ได้ บ่ได้จำเป็นต้องมาปาดทิ้งนะครับเฮาแค่กระดาษทรายขัดสนิมออกแค่นั้นเองนะครับที่จริงถ้าเกิดผู้ใดแบบว่านั่นก็บ่ต้องขัดก็ได้นะครับผมใส่ผ้าเบรกไว้เลยเดี๋ยวผ้าเบรกมันสิเป็นคนขัดสนิมออกเองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งตอน อ่าอัดลูกสูบเขาเนาะ แต่ว่าอัดลูกสูบแบบเหมือนแบบว่าเฮาจักเปลี่ยนเอง อัดลูกสูบเนี่ย อ่าอัดกระบอกกระบอกลูกสูบเข้าไปนะครับส่วนว่าเฮาอยากเปลี่ยนเบรกหน้าเอง เบรกหน้าเนี่ยก็ถือว่าเปลี่ยนง่ายเฮาก็เปลี่ยนนั่นแหละเฮาก็เฮ็ดแค่นี้นะครับถอดน็อตตัวล่างออก แล้วก็งัดขึ้นมาเลยนะครับเอาผ้าเบรกออกแค่นั้นเอง เอาตัวล่างก็เป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับผม เบอร์สิบสองเฮาจัดการคันออกแล้วก็งัดขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็เช็คเบิ่งตัวสไลด์น้ำนะครับอันนี้คือนิ่มดีนะครับยังบ่ได้แข็งนะครับเนี่ยนิ่มดีอันนี้ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้ครับผม รถยังใหม่อยู่ครับคือว่าแหละปีที่หกนะครับผม แล้วอีกอย่างรถก็จะบ่ได้ใช้งานหนักอย่างหนักหนานะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้เบื้องตอนงัดกระบอกลูกสูบเข้าไปนะครับอันนี้เป็นสองกระบอก นะครับเป็นกระบอกลูกสูบลูกสูบที่มีสองอันบางรุ่นบางยี่ห้อก็ที่มีแค่กระบอกเดียวนะครับผม ได้ดีแม็กก็จะมีสองอัน มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผม การที่เขาเปลี่ยน เปลี่ยนเบรกหน้าเนาะของ ไอ้ดีแม็กเนี่ยเขาก็ ใส่นี่ละ บล็อกคันล้อเนี่ย เขาก็จะแถม ไปน้ำรถป้ายแดงอยู่แล้วนะครับบล็อกคันล้อแบบแบบนี้นะครับ เขาก็ไล่งัดทีละกระบอกนะครับเพื่อเสีย จะให้กระบอกเนี่ยมันเข้าไปข้างในเพื่อเขาจะได้ อ่า ตัดก็ตอนประกอบเนี่ยสิประกอบได้ลูกสูบมันก็สิบ่ได้ยืดออกมาแบบนี้นะครับผม อ๋อค่อยๆงัดแบบนี้นะครับเนี่ย ผมเคยเฮ็ดคลิปไปคลิปนึงแล้วแหละแต่ว่ามันมันเป็นกระบอกมันเป็นกระบอกเดียวฮะ อันนี้มีสองกระบอกเข้ากับงัดบนงัดล่างค่อยๆงัดเข้าไปเรื่อยๆนะครับผม เข้ากับเอานี่แหละไอ้ ผ้าเบรกเก่านี่แหละนะครับเป็นคนดันเข้าไป ดันกระบอกเข้าไปเรื่อยๆ งัดไปเรื่อยๆนะครับ พุ่งไปไกลเหลือเกิน ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับห้องงัดเข้าไปกระบอกกันเสมอเลย มันมีช่องเห็นปะ ช่องให้ ให้เฮาเสียบเหล็กงัดเข้าได้อยู่เอาเหล็กนี่ก็ได้แบบพอดีหู้เนี่ยมันใหญ่ๆมันจังสิงัดง่ายๆนะครับผม แค่นั้นเองง่ายๆนะครับข้างหน้า อันนี้ก็ถือว่าเฮา สามารถเปลี่ยนผ้าเบรกได้เองนะครับ จานเบรกผมก็คัดๆประมาณนี้นะครับ ผมก็เอาเบอร์กระดาษทรายเบอร์เดี๋ยวมันหยาบๆแน่หน่อย เบอร์แปดร้อยนะครับ แปดร้อยหกร้อยก็ได้ ต้องจัดการ ใส่ผ้าเบรกกันนะครับ ผมจะแต้มจระบีจักหน่อยนะครับ ผมจะแต้มจระบีใส่จักหน่อยเนี่ย แต้มใส่ช่องเนี่ยนะครับ ใส่ปลายนิดนึงนะครับ นี่ก็นิดนึงนะครับ แต้มให้มันแห้งไหล ประมาณนี้ครับผมแล้วก็กระบอกสูบนิดนึงนะครับ เพื่อกันสนิม อย่าแต้มหลายเดี๋ยวมันสิเวลามันหอนมันสิเยื่อมไป ไปถือพวกผ้าเบรกเนาะ แล้วเราแต้มมันเสียมันก็สิ เฮ็ดให้ มีการ สนิมบ่กินนะครับสนิมหนึ่งละสนิมบ่กินผมว่ามันก็ เอ่อเฮ็ดให้มันนิ่มขึ้นอ่ะเฮ็ดมันนิ่มเวลา เวลาให้โตประมาณนั้นนะ เวลาแบบกระบอกสูบถอยหลังโน่นนี่นั่นขยับจังซี่นะ มันก็สินิ่มๆจักหน่อยนะครับ ปกติทางถ้ารถป้ายแดงอ่ะเขาเจ้าก็สิแต้มๆมาหน่อยนึงนะจระบีอ่ะ ผมสังเกตเห็นนะนะ แต้มมานิดนึงแหละครับ บ่ได้แต้มหลาย มองที่ผมแต้มก็คือ มันจะ ถือกดด้วย ดำเบรกเนี่ยนะครับ ที่ผมแต้มมานะแต้มด้านข้างก็สไลด์ไง แต่ว่าตรงนี้เขาไม่ได้แต้มหลายนะครับแต้มหน่อยๆ แต้มแค่แค่จระบีติดนิดเดียวนะครับ แต้มหลายเดี๋ยวมันสีเวลามันหอมมันสิ มันสิไหลไปใส่พวกผ้าเบรกนะครับ นะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก่อนอื่นก่อนจะ ขยับรถอะ ขยับเบรกนี่นะครับ อย่าลืมย้ำเบรกทุกครั้งที่เราเปลี่ยนเบรกนะครับผม ก็ขันตึงๆมือนะครับ เบรกหน้าเขาก็ สำเร็จนะครับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะผม ล้อหน้ากับประกอบเรียบร้อยนะครับก็ทุกอย่างพร้อมจะ อ่าใส่ล้อนะครับ อันนี้คือผ้าเบรกเข้ากับ ใส่ยังเรียบร้อยเบิดแล้วนะครับ มาเบื้องล้อหลังนะครับล้อหลังผมก็จัดการทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ สภาพกะเป่าฝุ่นยังออกไปแล้วนะครับผม ก็การเช็คเบรกเนาะหน้าหลังแต่ละรอบเนี่ยถ้าให้ดีก็คือ หกเดือนนะครับหกเดือนถ้าว่าเช็คเที่ยวหนึ่งนะครับหกเดือนเช็คเที่ยวหนึ่งก็คืออย่างหน่อยเขาก็ได้ถอดล้อหลังเป่าฝุ่นแม่นบ่ล่ะ ถอดล้อหลังเป่าฝุ่น นู่นนี่นั่นมันก็ อ่าจะเฮ็ดให้ระบบเบรกเข้านี่มันสมบูรณ์ตลอดเนาะ ส่วนล้อหน้าเขาก็แค่เบิ่งสลักเบรกว่ามันสไลด์ดีบ่แค่นั้นเองนะครับผม การที่เขาเช็คเบรก หน้าหลังก็ได้นะครับในระยะหกเดือนหรือปีหนึ่งนะครับ ครับในคลิปนี้ก็รวมๆกับ การเช็คระบบเบรก หน้าหลังของ อันนี้ก็ จบไว้ประมาณนี้ครับผมในคลิปนี้ก็คือแจ้งเลยครับกดยกโป้นะครับกดติดตามสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะผมในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ